สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ จะพาไปลงสอบประมวลผลนะครับ ในหัวข้อสอบโจมตี รอบนี้เป็นครั้งที่หกสำหรับสอบโจมตีนะ แต่ถ้าถ้า นับรวมจะเป็นครั้งที่สิบแปดของสอบประมวลผลนะครับ ก็จะเป็นขั้นที่สี่ โดยที่ใช้ทั้งสามทีมเหมือนเดิมนะ มาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูข้อมูลกันก่อนนะ ก็จะเป็นสถานที่สอบเป็นในเมืองนะครับศัตรูจะมีเกราะฟ้าศัตรูจะมี buff โจมตีนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้ก็คือศัตรูยิงแรงนั่นแหละนะ ต่อมานะครับ เมื่อเราฮิวให้หุ่นนะครับ หุ่น นั้นก็จะทำ damage ใส่ศัตรูนะ ทุกๆการ heal ก็จะทำ damage ใส่ศัตรู เพราะงั้นตัว heal มีผลมากๆสำหรับ หัวข้อการสอบนี้นะครับ อ่ะไปดูกันเลย ทีมแรกที่ผมจะใช้นะผมมาก่อนเลยแล้วกัน ก็คือ ยืมโคฮารุ โคฮารุจะเป็น เอ็ม วี พี นะครับของหมวดนี้นะ ก็ฮิมาริผมเอามาเร่งคอสนะ ก็ฮานาโกะมาทำ damage นะครับ หลักๆก็คือ เอ่อ heal ปุ๊บ เมื่อ heal เสร็จทำ damage ต่อ เหมือนเป็นซ้ำ damage ซ้ำเพื่อทำให้ตายนั่นแหละ มาถึงผมจะรอให้โคฮารุโยน heal ให้หุ่นก่อนนะครับ จากนั้น เราก็จะฮิวตามไป
大事に使ってくださいね。
แล้วก็ปิดด้วย damage ของ ฮานาโกะนะ อันนี้โคฮารุน่าจะไม่ทันนะครับ ผมไม่นี่ไปเลยแล้วกัน อันนี้ก็เคลียร์ได้เหมือนกัน แล้วก็โคฮารุ อันที่ wave ที่สามโยน heal เรา heal ปุ๊บ แล้วเราก็
夏は
skill ต่อนะ run แบบนี้ ก็เร็วมากนะครับแต่ก็จะอาจจะมี อาร์ เอ็น จี นิดนึงตรงที่ ถ้าตัวละครตายคุณก็ต้องรีนะครับสำหรับ ทีมนี้นะ อ่ะต่อมานะครับ ไปลุยทีมที่สอง หลักๆก็นั่นแหละตัว heal damage นะครับ แล้วก็ เร่งค่า cost ให้ได้มากที่สุดนะครับ ทีมที่สองผมจะใช้ตามนี้โคฮารุคือหนึ่งเหมือนเดิม ฮิโรโกะชุดว่ายน้ำมาช่วยลด cost นะครับและฮานาเอะก็เป็นอีกหนึ่ง heal นะครับ ทีมนี้จะใช้ damage จากสอง heal นะ ก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะ run คล้ายๆเดิมก็คือผมรอให้โคฮารุ โยน heal ก่อนนะ โคฮารุโยน heal ปุ๊บ แต่ผมเอาฮานาเอะ ไอ้นี่เลย แล้วก็ heal โคฮารุต่อนะครับ
これは没収したやつだ。
จากนั้นผมจะใช้ของชิโรโกะ ทิ้งนะ
逃がさない。
ก็ฮิว เสาไปเลย
なんで持ってるのかって。
ถ้ามีตัวเหลือรอด
大物だ。
เอา โลโก้นะครับ wave ที่สามรอโคฮารุโยนฮิว
してやる。
โยนไหม หรือตะกี้โยนไปแล้ววะตะกี้ผมก็ไม่ทันมอง
攻略を始めます。オッケー。
เอาก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็ฮิวไปตามปกติ
持ってるのかって。狙いは正確。
นะอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะเหมือนจะโยนไปแล้วนั่นแหละ อันนี้ผม
次からは仲良くするんですよ。
ผมไม่ทันมองเองนะ ทีมนี้ก็จะได้แต้มแต้มน้อยหน่อยเพราะว่าไม่มี damage ปิดนะครับ เอาที่ดูมันก็ไอตัวยิงหมู่เนี่ยมันก็จะมีแต่คอร์สสูงๆอะเนาะ แต่มันจะมีมุสกิ ปีใหม่แต่ว่าผมว่าใช้ทีมที่สามนะครับ ตัวนั้นก็เป็นอีก เอ็ม วี พี หนึ่งนะ มาดูกันนะครับทีมที่สาม ตามนี้นะครับจริงๆจะรันแค่สองตัวคือโคโคน่ากับ นะครับ โคน่าก็ฮิวเสาอ่าฮิวหุ่นนั่นแหละแล้วก็ ปิด damage ด้วย โคสกิ คือปกิเนี่ยผมเอามาแทงแล้วก็เอามายืนเอามายันหน้าเอาไว้เพื่อไม่ให้ศัตรูเดินเข้ามามากกว่านี้นะครับ
張り切っていきましょう。
ไม่อย่างนั้น
次はこの調子で。
ระยะยิงของมุสกิเนี่ยมันจะไม่ครอบคลุมศัตรูทั้งหมดก็เลยต้องเอาทีอ่าไม่ใช่เอาแท้งมาตัวหนึ่งนะครับมายันหน้าไว้
私もちょうどいいもの持ってたんだ。よくできました。邪魔だな。
รันตามนี้นะครับ
じゃーん、むつきちゃん特製花火。
ไปตาย
ちょっとは位置変わるね。
อาโกะก็ผมเอามาเพื่อหวังว่าจะมีโยนฮิวไว้บ้างแต่ก็
花丸
จากที่ดูแล้ว
むつきちゃん特製花火。
อาจมีโยนอยู่ เมื่อกี้เหมือนจะไม่โยนเลย
花丸です。
นะ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูแต้มรวมกัน
ちょっとは楽しかったし、まあ合格点かな。
แต้มโดยรวม ได้ไม่เยอะ เอาประมาณนี้แล้วกัน โอ้ แต่มันก็มี บางทีก็ได้เยอะกว่านี้นะครับ ที่ run การ run skill แหละอันนี้บางทีผมก็ run พลาดไป แต่ก็เอาประมาณนี้แหละคือผมก็ได้มาประมาณนี้ตลอดแล้วเนาะถ้าเกิดใครที่ติดตามดู นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาแบ่งปันนะขอบคุณเอ่อพูดไปแล้วนึก ผมมึนแล้วขออภัยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ